ที่บวชมาทั้งหมดจากอุปัชฌาย์นี่ถึงเรียกว่าเป็นสมมุติสงฆ์ก่อน ฮะเรียกว่าสงฆ์สมมุติก็ได้ เห็นไหม เออทีนี้จะมาสมมุติว่าเป็นพระบ้านพระป่านี่ก็มันก็ไม่ผิด จะมาเป็นพระอริปริยัติพระปฏิบัติอะไรมันก็ไม่ผิด นะ อ่าเพราะฉะนั้นพระอยู่บ้านอยู่ที่ไหนก็ตามถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นอยู่โดยชอบโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระ สายนั้นสายนี้เลย อะ
คนจะมองว่า จะสำรวมปฏิบัติอย่างเดียว้
โอ ยเดี๋ยวนี้มันไปเปลี่ยนสีหมดแล้ว
มอง
ไม่
ว่าพระบ้านเนี่ยเป็นพิธีกรรมเป็นอะไรเงี้ย
อะ ไม่หรอก อ่ะท่านก็ทำทำตามโลกตามสงสารคำว่ารู้แจ้งโลกเนี่ยรู้โลกแล้วท่านก็อยู่ในโลกนะท่านไม่ได้หนีโลกนะ ฮะ
แล้วแล้วเนี่ยมันก็แปลกตรงที่ว่าผมก็เห็นอย่างพระสงฆ์เนี่ย คือแต่ละที่แต่ละสำนักมันก็ แต่ละเหมือนแต่ละอาจารย์ก็เหมือน ต่างแตกต่างกันนี่
เขาเรียกว่า งั้นก็เป็นอาจาริยวาทที่หลวงตาพูดมันไม่ได้เป็น เถรวาท ถ้าเถรวาทเถรวาทีเนี่ย มันเป็นคำพูดของพระเถระ ศาสนาพุทธเราเรียกว่าเถรวาท หรือคำพูดของพระเถระเถรวาที ทุกวันนี้มันไม่ได้เป็นพระเถระมันก็มาพูด เห็นไหม นอนอยู่กับเมียก็เป็นอาจารย์อย่างเงี้ย ฮะ จริงไหม ไอ้คนเชื่อก็เชื่อจะพุทธพือไปอย่างเงี้ย ฮะ จริงไหมล่ะ เออ มันธรรมดาหลวงตาไม่ได้ว่านะแต่ต้องมีวิจารณญาณ ศรัทธาอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้บอกแล้วต้องเพิ่มด้วยสติปัญญามีสติปัญญาด้วยต้องศึกษา เหมือนผ้าวัดป่าเนี่ยไม่ได้เรียนเลยไม่ได้รู้อะไรเลยเหรอ มึงเห็นเพื่อนบวชมึงก็มาบวชเลยเหรอ ฮะ มึงจะทำนามึงก็จะมึงไม่เรียนรู้ว่ามึงจะทำยังไงเลยเหรอ ฮะ มึงจะทำขนมมึงไม่ไปเรียนรู้เลยว่ามึงจะทำยังไง จริงไหม จะปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็ต้องเรียนรู้มาก่อน เรียกว่าปริยัติ ถึงจะรู้มากรู้น้อยก็ต้องเรียนรู้นี่เข้าใจเรื่องศาสนาก่อนเรื่องคำสอนก่อน นะเรื่องข้อวัดปฏิบัติก่อน นะ ไม่ใช่เห็นคนไป ก็ไปกับเขา นะเพราะฉะนั้นนะ ผ้าป่าเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านก็นำเอาผลพวกนี้แหละมาเทศนาสั่งสอน นะ ไม่ว่าพระบ้านพระอะไรก็พูดได้เทศได้ทั้งนั้นแหละ